สวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้จอมเข้ามาอัปเดตบรรยากาศช่วงเย็นๆบรรยากาศดีๆที่บ้านสวนคลอง 14 อีกครั้งหนึ่งค่ะคุณลูกค้าค่ะเข้ามาทุกวันก็หลงรักขึ้นทุกวันเพราะว่าที่ดินของเราได้รับการพัฒนาสวยขึ้นทุกวันค่ะคุณลูกค้าอยากให้คุณลูกค้ามองเห็นสิ่งแวดล้อมค่ะคุณลูกค้าตอนนี้ธงสีสันสวยงามโบกสะบัดทุกแปลงทุกโซนของเราค่ะคุณลูกค้าที่ดินบ้านสวนคลอง 14 นับว่าเป็นที่ดินแนวบ้านสวนที่คลาสสิกมากค่ะคุณลูกค้าค่ะที่นี่เป็นธรรมชาติใกล้กรุงป่าใกล้เมืองเข้ามาตรงนี้มีแต่ความร่มเย็นค่ะคุณลูกค้านะคะที่ดินบ้านสวนคลอง 14 ของเราเป็นที่ดินแนวบ้านสวนเกรดพรีเมียมสถานที่ตรงนี้มีความพร้อมไฟฟ้าประปานะคะถนนกว้างๆแล้วก็คูคลองล้อมรอบ ที่ดินของเราค่ะคุณลูกค้าที่ดินบ้านสวนคลอง 14 ของเรามีความพิเศษตรงเรื่องผังแปลงค่ะคุณลูกค้าที่นี่ผังแปลงเป็นวงกลมเป็น curve เป็นวงเวียนซึ่งนับว่าดูเป็นศิลปะที่งดงามมากที่ดินตรงนี้มีตำนานค่ะคุณลูกค้าค่ะที่ดินบ้านสวนคลอง 14 นะคะอยู่ช่วงเส้นรังสิตนครนายกอยู่ประมาณช่วงกม.ที่ 35 ขาออกค่ะคุณลูกค้า อยากจะเชิญชวนคุณลูกค้าแวะเวียนเข้ามาดูนะคะในวันที่ 26 27 28 นี้เรียนเชิญคุณลูกค้าทุกท่านเข้ามาดูที่ดินบ้านสวนคลอง 14 ของเราค่ะคุณลูกค้าที่นี่งดงามเป็นธรรมชาติใกล้กรุงค่ะคุณลูกค้านะคะ จอมมีข่าวดีที่จะบอกคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าบ้านสวนคลอง 14 ของเราเปิดให้คุณลูกค้าชม 3 วัน 26 27 28 นะคะ 29 30 นี้เรามีโปรโมชั่นราคาพิเศษมากค่ะคุณลูกค้าโปรโมชั่นราคาพิเศษมากราคาเริ่มต้นต่อตารางวาอยู่เพียง 4,700 บาทต่อตารางวาถึง 5,900 บาทต่อตารางวาที่ดินของเรามี 4 โซนแต่ว่าเราจะเปิดเป็น2โซนแรกคือ A กับ B ค่ะคุณลูกค้าไม่ว่าเป็น A หรือ B ถนนหน้าแปลงกว้างๆนะคะวิวงามๆสวยๆแบบนี้ค่ะคุณลูกค้า ค่ะ จอมอยากจะบอกว่าคุณลูกค้าท่านไหนที่หาบ้านแนวบ้านสวนนะคะแล้วก็เดินทางสะดวกสะดวกจอมแนะนำแปลงบ้านสวนคลอง 14 นี้เลยค่ะพื้นที่ตรงนี้ทำเลตรงนี้เดินทางสะดวกและในเวลาอันใกล้นี้ก็จะมี ทางด่วนไฮเวย์ถึง 3 สายที่จะเข้ามาสู่ตรงนี้นะคะคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็น ทางด่วนสายใหม่นะคะรามอินทราสระบุรีหรือเส้นวงแหวนรอบที่ 3 จะมาอยู่โซนประมาณช่วงคลอง 14 ของเราที่นี่จึงนับได้ว่าเป็นบ้านสวนใกล้กรุงและเดินทางสะดวกค่ะคุณลูกค้า วันที่ 6 27 28 เรียนเชิญคุณลูกค้ามาซึมซับบรรยากาศบ้านสวนของเรา มาดูที่ดินแปลงงามๆนะคะ มีโปรโมชั่นเด็ดๆค่ะคุณลูกค้า โปรโมชั่นเด็ดๆคือช่วงวันที่ 29 30 นี้ปกติเราเปิดให้คุณลูกค้าดาวน์ที่ 100,000 บาท แต่ว่าพิเศษค่ะ วันที่ 29 เริ่มต้นดาวน์เพียง 50,000 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะ จับจองเป็นเจ้าของกันได้ง่าย ๆ ค่ะ ที่ดินบ้านสวนนะคะ ธรรมชาติใกล้กรุงป่าใกล้เมือง บ้านสวนคลอง 14 คุณลูกค้าติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ตลอดค่ะณจอมบ้านสบายใจ 062-157-4449 ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ